สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ และนี่ก็คือดงมะนาวและดงหญ้าของผมนะครับ
เดี๋ยวผมพาไปชม
เดี๋ยวผมจะพาไปชมแล้วนะครับ อันนี้ก็คือผักที่คุณยายของผมปลูกไว้นะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ โอ้โห นี่ก็คือดงมะนาวของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสุดไร่เลยนะครับ นี่ก็คือดงหญ้าของคุณป้าของผมนะครับ นี่ก็หญ้านะครับ ไปตรงท้ายไร่เลยนะครับ นี่ก็คือหญ้าของผมนะครับ เป็นไงล่ะครับ และนี่ก็คือหญ้าของคุณลุงของผมครับ เดินไปจนท้ายไร่เลยนะครับ โอ้ดงหญ้าของผมเยอะมากครับ ก็บอกว่าผมนี่เองนะครับ และนี่ก็ดงหญ้านะครับ แต่มันมันเหี่ยวนะครับ เดินมาไกลแล้วนะครับ
อ่า วิ่งกลับมา
หญ้านะครับ
กลับมา
ไปจนท้ายไร่เลย และนี่ก็หญ้านะครับหญ้าเยอะมากอะ ท้ายไร่เลยก็ได้นะครับ อยู่ใกล้วัดหนองกระจิบเลยนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ คุณพ่อผมเดินตามไปด้วยครับโอ้โห แข่งเดินกันนะครับ
เข้า เข้าไปดูหญ้าใกล้ๆสิคะ เข้าไปดูหญ้าใกล้ๆ โอ้โห หญ้าต้นสวยไหม
สวยมากครับ
ช้าๆ พูดไปสิ
หญ้าสวยมากเลยครับ
ปลูกนานยังอะคะ
นานมากเลยครับ
ของใครอะคะ
ของคุณพ่อของผมเองครับ
ต้องมาตรวจไร่ทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
พูดไปสิคะ
ต้องมาตรวจไร่เฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ นั่นเห็นเครื่องดื่มแล้วครับ เห็นเครื่อง
ช้าๆ ช้าๆค่ะ
นั่นครับ เหนื่อย
อ่ะ
เหนื่อยมาก
จบคลิปก่อน จบคลิปก่อน
ขอบคุณครับคุณพ่อ นี่แล้วก็ดื่มเครื่องดื่มก่อน อร่อย
อ่ะ โฟกัสไปดงมะนาวอีกทีนึง ไป ดงมะนาว หันไปทางดงมะนาว อ่ะ หันมา ขอบคุณ สวัสดี
งั้นวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ